ไปพร้อมอุปกรณ์เราพร้อม ไปนะเดี๋ยวผมติดเครื่องให้นะลูกพี่นะ ติดไหมครับต้องลุ้นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็รู้ หาไม่เจออีกรู คือบรรพบุรุษของกลุ่มบ้านพี่พวกเราเนี่ย เฮ้ยฟุ๊บเดี๋ยวใจเย็นๆๆๆลูกพี่ คุยกันเผลอหน่อยลูกพี่จะแหกโค้งเลย คุณผู้ชมครับวันนี้ผม อยู่ที่อำเภอฟากท่าในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับแล้ววันนี้ครับผมกำลังนั่งรถมากับพี่ผู้ใหญ่บ้านเราที่บ้านนาช้างโทนนะพี่ พี่ผู้ใหญ่บ้านนาช้างโทนเนี่ยซึ่งวันนี้เรากำลังนั่งอีแท็กพี่เขาจะพาเราเข้าไปที่เถียงนาของแกซึ่งอาหารพื้นบ้านเราวันนี้นะครับในช่วงหน้าฝนอย่างนี้คนที่นี่เขาจะกินไอ้นี่กันครับเขาจะกินแกงกบใส่ผักฮ้าดนา สิ่งที่เราจะไปหาคือเดี๋ยวเราจะไปหาขุดกบกันแล้วก็ไปหาเก็บผักฮ้าดนาเดี๋ยวตามผมไปดูครับ เช้าวันนี้ครับพี่ฟุ้งกับผู้ใหญ่โกงได้พาผมนั่งรถอีแท็กเข้าไปยังนาข้าวของแกครับ วันนี้เราจะไปขุดหากบและเก็บผักฮ้าดนาเอากลับมาทำอาหารพื้นบ้านครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนได้ตกลงมาประปรายพี่โกงบอกว่าวันนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับที่เราจะขุดได้กบตัวใหญ่ๆเช่นเดียวกับผักฮ้าดนาเราจะเก็บกันได้ตามคันนาในละแวกใกล้ๆนั่นเองครับ ส่วนวิธีดูรูของมันผู้ใหญ่โกงเล่าว่าลักษณะรูจะแบนทางเข้าออกบริเวณปากรูจะเรียบครับซึ่งหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ทำให้เราขุดหากบได้ตัวไม่ยากนัก แต่ก็ไม่เหมือนกับรูนี้นะครับถึงแม้จะเห็นตัวเห็นหลังอยู่ไวๆเราช่วยกันขุดกันจนคันนาเกือบจะพังแต่กลับหาตัวไม่เจอครับ
เอ่อ ถ้าเราจะไปหากบเราต้อง
อืม
มาหาในช่วงนี้ช่วงฤดูฝนเข้าฤดูฝน
ช่วงต้นฝนเนี่ยนะ
ต้นฝน
อ่า
เพราะว่ากบมันจะเริ่มร้อง แล้วก็มันจะเริ่มออกแต่ถ้ามันไม่มีน้ำขังมันก็จะร้องอยู่ในรู
อยู่ในรู
อ่าเรา
อย่างวันนี้เรามาเนี่ยเรามาดูหาเนี่ยเราต้องดูตาม
ดูรูดูรูอ่า
ดูรูมัน
รูกบก็เหมือนรูปู
ลักษณะยังไงพี่รูกบ
ลักษณะรูกบนี่มันจะรูแบนๆอ่าเป็นรูปนี้
คือเป็นลีลีหน่อย จะไม่กลมถ้ากลมนี่เป็นรูอะไรรูปู
เออรูปูกับรูหนู
รูหนู
อ่า
ถ้ารูลีลีเป็นแบบนี้สันนิษฐานเร็วต้องเป็นรูกบ
อ่า เป็นรูกบ ปากมันจะแบนๆแล้วก็มันจะเป็นเรียบๆอ่า
อ๋อทางเข้าจะเรียบๆไอ้เรียบๆนี่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีตัวหรือไม่มีตัวรูนี้
ทางเข้าจะเรียบๆถ้าเราจะ บางทีเราก็เสี่ยง
อืม
บางทีมันมีอยู่บางทีมันก็ออกไปแล้วโดนจับ
เหมือนบางทีเราเห็นร่องรอยว่ามันเข้าออกอยู่ประจำ
ใช่เพราะว่า
พอเราขุดเราอาจจะไม่เจอตัวอย่างนี้เหรอพี่เหรอ
ใช่เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะเขาอาจจะมาส่อง อ่าแล้วก็มันออกไปแล้วมันโดนจับไปแล้วแต่ว่าทีนี้เราก็ต้องมาเสี่ยงดูว่ารูไหนมันจะอยู่ไม่อยู่
ส่วนอาหารพื้นบ้านวันนี้ผมจะได้ลองชิมเอาะกบใส่ผักฮ้าดนาครับเริ่มจากให้เอากบไปเผาไฟล้างเอาขี้เอาไส้ออกและหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดตำเครื่องพริกแกงใส่ลงไปครับจะมีพริกสดกระเทียมหอมแดงข่าตะไคร้และเกลืออีกเล็กน้อยครับ รอน้ำเดือดสักพักให้ใส่ผักสุกยากๆลงไปก่อนครับจะมีทั้งเห็ดลมป่าดอกคานอคาพริกสดมะเขือลูกกระดอม จากนั้นก็ให้ใส่กบและปูลงไปครับ รอน้ำเดือดต่อไปอีกสักพักให้ใส่ผักสุกง่ายๆครับจะมีทั้งผักฮ้าดนาถั่วฝักยาวใบมะกรูดดอกแค ใบและเถาจะข้านรอน้ำเดือดอีกสักพักให้ใส่ข้าวคั่วลงไปและปรุงรสด้วยเกลือเท่านั้นครับ เมื่อกี้พอเราตั้งน้ำเดือดแล้วเราตั้งน้ำเดือดแล้วเราต้องทำไงต่อนะพี่ตำพริกแกงใส่
ค่ะ ตั้งตามพริกแกงใส่ค่ะ
อ่าตำพริกแกงมีอะไรบ้าง
มีพริก มีตะไคร้ มีเกลือมีหอมแดง
เกลือ หอมแดง อืม
กระเทียมใส่ค่ะ
กระเทียม พวกนี้ตามใส่ลงไป
ตำตามละเอียดแล้วก็ใส่ในหม้อน้ำเดือด
อ่าอ่าแล้วไงต่อครับ
หม้อน้ำเดือดแล้วทีนี้ก็เราก็จะใส่พวกหน่อคาพวกผักที่สุก
ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้เป็นผักสุกยาก
ค่ะมันแข็งค่ะแล้วก็เห็ดลมพวกนั้นมันสุกยากถ้าถ้าเราไม่สุกมันจะเบื่อ
อ่าอ่า ไอ้ผักสุกยากนี่ต้องมีอะไรบ้างที่เราจะใส่ตามไปเลยพี่มีอะไรบ้างมีเห็ดลม
มี เห็ดลมหน่อคา แล้วก็ ถั่วฝักยาวพวกเนี้ย ที่ว่ามันอันแข็งหน่อยอะค่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เราจะใส่ก่อน
อ่าอ่าพอใส่ไป
แล้วทีนี้ใส่ลงไปพอสักพักเราดูว่าประมาณว่าสุกทีนี้เราก็ใส่ผักตาม
ให้มันสุก อ๋อผักผักอีกไอ้ไอ้ชุดหลังนี่จะเป็นผักที่สุกง่าย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างพี่
มีผักผักฮาด
ผักห้ามีขาดไม่ได้เลย
ผักฮาดขาดไม่ได้ <laughs> ผักฮาดผักไห่ใบชะอม
เออเออ อ่าดอกแค
ดอกแคดอกคาพวกนี้แหละค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะใส่
อ่าพอเสร็จแล้วก็ ก็รอจนต้มไปสักพักจนสุก
พอเสร็จแล้วก็ ผักสุกแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
เออนี่นี่สำคัญ
สำคัญค่ะ
ผมพี่เห็นพี่บอกว่าไอ้ระหว่างความความที่ไม่ใส่ข้าวคั่วกับข้าวคั่วนี่มันแตกต่างกันไงพี่
น้ำมันจะใสถ้าเราไม่ใส่
อ่าใช่แต่ถ้าเราไม่ใส่ข้าวคั่วที่นี่เขาจะเรียกว่า
ถ้าเราใส่น้ำจะ แกงเลียง
แกงแค
แกงแค
เออแต่อันนี้เราใส่แกงเราใส่ข้าวคั่ว
ค่ะ จะเป็นแกงเอาะค่ะ
มันจะเป็นเอใช่ไหม
ค่ะเขาเรียกแกงเอาะแถวบ้านนี่เขาเรียกแกงเอาะอะค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านอีก หนึ่งจานที่ ค่อนข้างจะถูกปากผมพอสมควรนะผมก็ อย่างว่านะครับเราทำรายการกันมานานหลายปีแกงแบบเนี้ยผมเคยกินมานับไม่ถ้วนเป็นร้อยถ้วยเป็นร้อยชาม แต่ผมกล้าพูดได้เลยนะรสชาติของ เอาะกบใส่ผักฮ้าดนาเนี่ยถือว่า อร่อยอ่ะมัน คือตัวผักฮ้าดเนี่ยครับ คือที่สอบถามเนี่ย เขาว่าเขาว่าแต่พอลองกินเองแล้วเนี่ยพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ย คำแรกที่ดูมันเหมือนมันมันเขาเรียกว่ามันเผ็ดเผ็ดลิ้นนิดนึงใช่ไหมพี่ตัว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 ผักมันจะซ่าลิ้น แล้วมันเป็นของที่ขาดกันไม่ได้นะมันจะเข้ากันด้วยกับกบ คือเป็น สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามันมีการเปรียบเทียบว่า แกงเอาะวันนี้ที่เราใส่เนี่ยเราทำเนี่ยเขาจะต้องใส่ข้าวคั่ว ถ้าไม่ใส่ข้าวคั่วทางนี้จะเรียกว่าเป็นแกงแคไปเลยอืมรสพอใส่ข้าวคั่วแล้วน้ำมันจะนวลนี่แหละครับเป็น อีกหนึ่งอาหารพื้นบ้านที่ผมภูมิใจนำเสนอถ้าคุณผู้ชมอยากลองชิมแบบผมลองผ่านมาแถวๆนี้ครับ แถวๆตลาด ฟากท่า ตลาดอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ครับไม่ผิดหวังแน่นอน